แม่เอ๋ยลูกจะขอบูชาเจ้า สถิตเนาพื้นแผ่น แม่นอยู่แดนแห่งนี้ แม่นอยู่แดนแห่งนี้ วีลำว่าสู่ เอวท่านเอ๋ย
เป็นเทพี งามแสน เบิ่งแยงว่าปกป้อง สายเนืองน้องแม่พี่นาง ร้อยรินบ่มีลา มีมวยผมจะลงมา ดังทารา ล้ำล้น ผู้คนได้ว่าเบิ่งบุญแค่ดา
โอ้นอนามเป็นบุญคุณล้ำยิ่งใหญ่มหาศาล ได้ประทานลงมา แก่ประชาพ้องไทย น้ำพระทัยงามล้วน เบิดทั้งมวลประเสริฐยิ่ง สรรพสิ่งนอทั่วแคว้น แดนนี้มนุษย์เฮา แท้นอ
แม่เอ๋ยสิได้ขอวอนเว้า เอาดวงใจนั้นตั้งต่อ แม่ผู้ก่อนอสืบสิ้น ยิ่งยิ่งให้อยู่ยง น้อมถวยองค์บูชาเจ้า ขอให้เฮาว่าสนเธอ สู่เติมนอควรนำ บูชาแก้วสง่าสี ธรณีไทยในอยู่เย็นแท้นอ น้อมเกล้าเกศาทวยเทพเทวามาเป็นสักขี ถวยน้อมแม่ธรณีให้เป็นสีเป็นมิ่งขวัญ สถิตในแดนทุกคนทุกแห่งแผ่นดินเหยียบย่ำลูกขอกราบสมมาสุอันหากผิดพลาดพลั้ง ลูกขอ อภัย
เดชะบุญเหลือไกล น้อมจี้ใจ ไหววันทา มิ่งมหาภาษีวสุนธราไทยงดงามเฉิดฉายวิไลงามสม ที่องค์บรมเทวี พระเมธรณีมิ่งสีมงคล ภูวดลบนพึ่งพระสุธาเลิศล้ำโสภาบาลังก์งามแสน เทพิบัติบวงสรวงบริวารทั้งปวงสาธุยอกราบลา บัดนี้ องค์ที่พี่แม่ไทยได้ยินแห่งคูณสถานเปรียบดังคุณสมภารมิ่งสถานไพพื้น ต่างกับเฟื่อยไฟ คงค่าบ่ไหลผ่านธรณีแม่ทานบ่ไหล เปล่าได้ ให้ฝูงชนนี้ได้สมอยู่ทำกิน สุขชีวิตเศร้าภาษาดังบุญญาธิการโลก คนมีดินมีน้ำกระแสทานไหลส่ง ปกคลุมแดนในกรุง ว่าสมสื่นบ่ลามอง นี่ละคือพี่น้องจอบมิ่งนาลีองค์แม่ธรณีเปิ้นผู้มีบุญล้ำ มวลข้านำนมนอบบูชาจอมองค์พระแม่ ดูดโพคำนอค แต่ ดูแลเรื่อง กำแพงดิน นั่นละนา สาธุเด้อ โอ้ โอ้ย นั่นละนา
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
นี่ก็คือการแสดงที่ทรงคุณค่าการแสดงที่สวยงามนะครับชื่อชุดว่าบูชาพระแม่ธรณีนะครับโดยนางสาวธัญพรชีวกะธรณีมนตราครับจบไปแล้วสำหรับการแสดงชุดแรกนี้ในพระป่าสามัคคีบารมีเสด็จเตี่ยณวัดสมานมิตรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาซึ่งนำโดยคุณแม่ทิวพรแสงน้อยปรบมืออีกครั้งครับ
ปรบมือหน่อยครับจบลงไปแล้วนะครับสวยสดงดงามนะครับเป็นการฟ้อนที่มีลีลาอ่อนช้อยสวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้แค่ชุดแรกนะครับ
ใช่ครับน้องสันติครับอันนี้ยังเป็นเพียงชุดแรกเท่านั้นนะครับโอกาสนี้ก็จะได้เรียนเชิญตัวแทนเจ้าภาพนะครับได้ขึ้นมามอบใบเกียรติบัตรครับ
ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญนะครับคุณแม่ทิพย์ทิวาแสนน้อยประธานการจัดสร้างตำหนักนะครับต้นบุญการจัดสร้างผ้าป่าในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณแม่ทิพย์ทิวาแสนน้อยครับ ทิวาพรแสนน้อยครับขออภัยด้วยนะครับ
นี่ก็คือคุณแม่ที่วาพรแสงน้อยนะครับต้นบุญในการจัดสร้างตำหนักกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในครั้งนี้ครับขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงและก็ต้องขอขอบคุณการแสดงชุดแรกด้วยโดยนางสาวธัญพรชีวกะธรณีมนตารำบูชาพระแม่ธรณีจบไปแล้วครับ
ได้มอบเกียรติบัตรนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงนะครับผม
ขอบคุณช่างภาพด้วยนะครับขอบคุณคุณนายขายข่าวแล้วก็พี่ๆทุกท่านครับ แล้วก็เรียนเชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันด้านบนเวทีเชิญครับ
เชิญครับขอเรียนเชิญนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แขกผู้ใหญ่ทุกท่านขึ้นบนเวทีนะครับ เพื่อบันทึกภาพร่วมกับนักแสดง